ไม่หัวหมอกงามหอกหัวกลาง <Okay. S 2> หัวปลอกอหัวปอกราคาดีเหลือหัวใหญ่เอดี๋ยวนี้หัวใหญ่ดีอยู่อีตัวนี่ขายกิโลตัวใดอย่างงี้กิโลสามบาทเจ้าเดือนไหนราคาตกขนาดส่วนเป๊งแป๊งก็ดีอยู่นี่พันอย่างอันนี้คู่เละเจ้านี่คู่เละ กูแลโลสามบาทโลสามบาท <laughs> ไปถึงปืนกับแป้งอยู่นั่นังจากสวนเนี่ยสามบาท <laughs> ตะวันบางทีต <laughs> ัดเลยตัดเลยโอเคโอเคพอ <laughs> そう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 。 มันมดขึ้นมัอะกัน,นี่ยชนยัหน่อยานหรอ,อย่านัหน่อยอุ๊บเลยอะไรพุ่งกับมอเอเนี <laughs> ่ยนี่แหละหน่อย mất rồi đấy, này. Yàng, này là cả trong nè. cả. đi từng phun luôn nè, trao. tắt cam thẻo, cam thẻo là. 有吗？ ธนาคารมีดีไซน์ก็สตางค์ทำมันแปพงดีนี่ถ like, ูกอ่ะวันไหนได้ส่งปันไปเห็นได้ส่งสามปันถ้าได้ปันกั็สามปันเนี่ยมันถูกล้วไป